สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาลีพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้ไม่ได้พาเที่ยวที่ไหนค่ะ มาส่งของและระหว่างทางกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะระหว่างทางกลับบ้านเราก็มาเจอพายุฝนกระหน่ำดีนะคะ ที่เราส่งของเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ดีที่เราส่งของเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนทางภาคใต้นะคะ จังหวัดสงขลาฝนตกหนักค่ะ มาถ่ายให้ชมค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรหรอกพี่เอ็มพี่เอ็มสวัสดีค่ะระนองฝนตกไหมพี่ระนองฝนตกไหม สงขลาช่วงนี้ตกทุกวันเลยพี่เอ็มพี่เอ็มได้ยินเสียงหนูหรือเปล่าไม่รู้นะ ความจริงไลฟ์เนี้ยหนูต้องการจะคุยกับป้าจ๋าด้วยแหละ แต่ป้าจ๋ายังไม่มาเลย คือพี่เอ็มวันก่อนน่ะหนูไปดูไลฟ์สดป้าจ๋าไง แล้วป้าจ๋าน่ะแกมองไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เห็นแชทไง ในไลฟ์สดน่ะป้าจ๋าแกก็พูดคนเดียว แล้วก็บอกว่าสวัสดีทุกคนนะ แกก็มองไม่เห็นแชทไม่เห็นไลฟ์สดไง เออไม่เห็นแชทในไลฟ์สด ก็เป็นเหมือนปลาวันนั้นแหละพี่พี่เอ็มเสร็จแล้วปาก็เลยว่าเออไลฟ์สด ถ้าป้าจ๋าเข้ามาหนูจะได้บอกป้าจ๋าว่ากดตรงไหน เอ้าป้าจ๋า ป้าจ๋าป้าจ๋าสวัสดีค่ะป้าจ๋ามาแล้วป้าจ๋าหนูไลฟ์สดครั้งเนี้ยหนูตั้งใจจะคุยกับป้าจ๋านะเนี่ย พี่เอ็มบอกว่า love หนึ่งป้าจ๋าสวัสดีค่ะ ป้าทำอะไรไม่เป็นป้าจ๋าหนูจะบอกป้าจ๋านะว่าถ้าสมมติป้าจ๋าไลฟ์สดแล้วมันแล้วมันขึ้น ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหนูชัดไหมนะ เพราะว่าฝนตกด้วย แต่หนูก็จะพูดนะทุกคนนะ เพราะว่าหนูเห็นป้าจ๋าไลฟ์สดสองครั้งแล้วที่หนูไปดูย้อนหลังให้ป้าจ๋าไลฟ์หนึ่งและป้าจ๋าก็พูดอยู่คนเดียว บอกว่าไม่เห็นแชทคนอื่นเลย แต่มีคนดูเห็นว่ามีคนดูอยู่ แต่ไม่เห็นแชทเพื่อนๆ แล้วเมื่อวานเนี้ยหนูป้าจ๋าไลฟ์ประมาณสองทุ่มใช่ไหมหนูก็ไปอยู่กับป้าจ๋าจนจบไลฟ์เลยสองโอ้ยฝนตกสัญญาณไม่ดีหรือเปล่าป้าจ๋าป้าจ๋าได้ยินไหมพี่เอ็ม Hello my friend my friend เวียดนาม from เวียดนาม thank you thank you my friend ขอบคุณค่ะ หนูก็เลยจะมาบอกป้าจ๋าว่าเวลาป้าจ๋าไม่เห็นแชทน่ะ จะไลฟ์ตอนที่ฝนไม่ตก ฝนมันก็ตก ได้ยินจ้าโอเคหนูพูดต่อเลยนะงั้นหนูพูดต่อเลยนะ ป้าจ๋าจะเห็นตรงเวลาป้าจ๋าไม่เห็นแชทน่ะป้าจ๋ากดเข้าไปมันจะมีกล่องกล่องที่เป็นที่เป็นกล่องแชทน่ะที่เป็นไอ้ซองเหมือนคล้ายๆซองจดหมายเล็กๆอ่ะอยู่มุม มุมซ้ายมือเวลาเราขึ้นไลฟ์อ่ะมันจะมีอยู่มุมซ้ายมือป้าจ๋านึกออกไหม ป้าจ๋านึกออกไหมนึกภาพออกไหมที่ป้าพูดเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกล่องข้อความที่เป็นกล่องซองแบบซองจดหมายอ่ะ อยู่อยู่ซ้ายมือโทรศัพท์เราเวลาเราไลฟ์สดน่ะจะอยู่ซ้ายของเรา กล่องเล็กๆสีขาวๆอะค่ะสีขาวๆเนาะป้าจ๋าจิ้มเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะจิ้มเข้าไปมันจะมีตัวเลือกให้ป้าจ๋า มันจะมีเขียนว่าระบบซ่อนข้อความระบบแชทแสดงข้อความแล้วก็สมาชิกข้อความป้าจ๋ากดคำว่าแชทสดมันจะมีคำว่าแชทสดอยู่อยู่เป็นบรรทัดที่สองอ่ะมันจะมีคำว่าแชทสดป้าจ๋ากดคำว่าเปิดแชทสดปุ๊บ มันจะขึ้นเลยค่ะ มันจะขึ้นที่ปาพูดนี่ว่าเพราะว่าปาเคยเป็นมาก่อนวันนั้นพี่เอ็มก็โทรหาปาเลยน้องปาลงไลฟ์ก่อนน้องปาไม่เห็นแชทใช่ไหมเพื่อนแชทกับน้องปาเยอะแยะเลยแต่ว่าน้องปาไม่เห็นแชทใช่ไหมพี่เอ็มก็โทรมาบอกปาเนาะปาก็พูดอยู่คนเดียวไม่รู้เรื่องเลยว่าไม่เห็นแชทหนูก็เอ๊ะไลฟ์อยู่คนดูตั้งเยอะทำไมไม่มีใครทำไมไม่มีใครแชทมาคุยกับเราเลยหนูก็งงเนาะวันนั้นเนาะเป็นครั้งแรกของหนูเหมือนกัน หนูก็งง พี่น่านก็โทรไปหาพี่เอ็มบอกว่าให้พี่เอ็มอะโทรมาหาปลาบอกปลาด้วยว่ามีเพื่อนเขาแชทด้วยนะแต่ว่าเรามองไม่เห็น ก็นั่นแหละก็เลยเป็นสาเหตุให้หนูรู้ว่าถ้าเราไม่เห็นแชทของเพื่อนๆน่ะกดเข้าไปมุม มุมซ้ายมุมซ้ายเนาะมุมซ้ายของโทรศัพท์เนี่ยขณะที่หนูถือโทรศัพท์อยู่เนี่ยมันจะอยู่ซ้ายมือของเรา มันจะมีเป็นซองจดหมายเล็กๆที่เป็นสีขาวๆนะคะเป็นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ อ่านั่นแหละเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่อ่าซ้ายมือของเราเสร็จแล้วกดเข้าไปในนั้นเลยค่ะมันจะมีตัวเลือกให้ป้าจ๋ากดคำว่าแชทสด มันจะเด้งกลับขึ้นมามันก็จะเห็นเลยข้อความแชทสด เวลาเกิดเวลาไม่เห็นข้อความอ่ะให้ให้ให้กดตรงนั้นหรือป้าจ๋าเข้าไลฟ์ปุ๊บป้าจ๋ากดเลยก็ได้กดเปิดแชทสดมันจะมีนั่นแหละตรงนั้นแหละป้าจ๋าเข้าใจแล้วนะ อ๋อค่ะเดี๋ยวป้าจ๋าลองไลฟ์แล้วป้าจ๋าก็ลองพิมพ์ถ้ามันเกิดขึ้นอีกหรือว่าไม่เกิดขึ้นป้าจ๋าก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้นะสมมุติเราเห็นแชทอยู่ป้าจ๋าก็ลองกดเข้าไปได้แต่ถ้าไม่เห็นแชทก็กดเข้าไปได้เหมือนกันกดแล้วก็กดคำว่ามันจะมีข้อความเขียนว่าแชทสดป้าจ๋าก็กดเลยมันก็จะเห็น หนูก็ไม่รู้จะบอกป้าจ๋ายังไงหนูก็ไปพิมพ์คอมเมนต์บอกป้าจ๋าแล้วนะ บอกป้าจ๋าแล้วรู้สึกว่าป้าจ๋าจะเห็นแล้วแหละแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าป้าจ๋ารู้หรือเปล่าก็เลยมาไลฟ์เนี้ยเพื่อที่จะบอกป้าจ๋าเพราะว่าหนูคิดว่าป้าจ๋าต้องมาแน่หนูก็เลย <laughs> นั่นแหละก็เลยกะว่าไลฟ์นี้หนูจะพูดกับป้าจ๋าไงหนูก็ไม่รู้จะพูดทางไหนกับป้าจ๋านั่นแหละหนูก็เคยเป็นค่ะครั้งหนึ่งหนูก็เคยเป็นเหมือนกันพี่พี่น้อยพี่หน่อยจ้าพี่หน่อยสวัสดีค่ะพี่หน่อยชีวิตติดดินอินเยอรมันพี่เอ็มสีนวลแมวจรแล้วก็ป้าจ๋าพาสุขเนาะไลฟ์นี้หนูก็จะมาพูดคุยนิดนิดเดียวค่ะทุกคนให้ดูบรรยากาศฝนตกตอนนี้หนูมาส่งของเนาะวันนี้มาส่งกระสอบแล้วก็ถุงพลาสติกค่ะ แล้วขากลับนะคะก็อ่า ฝนตกค่ะ ฝนตกหนักมากค่ะ ก็แต่ว่าโชคดีที่เราส่งของเสร็จแล้วนะคะ ก็โชคดีไปนะ ถ้าเป็นช่วงเช้าก็เลยต้องรีบออกไปส่งของค่ะ ไม่สบายค่ะ ช่วงนี้ปาไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ ทุกคน โดนฝนทุกวันแล้วก็อ่ะวันก่อนเนี่ยปายกยกยกแขนนะคะ ทุกคน ยกแขนแล้วหัวไหล่ปาเหมือนมันจะหลุดน่ะ เหมือนเหมือนแบบว่าเหมือนกระดูกมันเคลื่อนน่ะ บอกไม่ถูกเนาะตรงช่วงช่วงหัวไหล่อะเหมือนกระดูกเคลื่อนเลยทุกคน หนูก็หนูก็เจ็บหัวไหล่อยู่ เออ จับโทรศัพท์เยอะก็ไม่ค่อยได้มันเจ็บหัวไหล่อยู่ <laughs> ช่วงนี้ก็จะไปหาทุกคนช้านิดนึงนะคะ ทุกคนเนาะแต่ก็อยากลงคลิปอยากทำคลิปแหละ แล้วฝนก็ตกมากเลยค่ะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไร ก็ถ่ายไลฟ์สดฝนให้ทุกคนดูนะคะ ว่าบรรยากาศตอนนี้ทางภาคใต้จังหวัดสงขลาฝนตกทุกวันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆบางคนหนูอ่ะก็ต้องขอโทษขออภัยนะ เพราะว่าเวลาฝนตกอ่ะโทรศัพท์หรอกแต่นี้เห็นฟ้ามันไม่ร้องไงวันนี้เห็นฟ้าไม่ร้องก็เลยจับขึ้นมาไลฟ์สดให้ดูนะคะ ฟ้าไม่ร้องเลยค่ะ ฝนตกหนักแต่ฟ้าไม่ร้องนะคะ ไม่มีเสียงฟ้าเลยวันนี้ ก็เลยไลฟ์แป๊บนึงค่ะเลยไลฟ์แป๊บนึงเนาะแล้วก็อยากจะพูดกับป้าจ๋าเรื่องนี้ด้วยเห็นป้าจ๋าไลฟ์สองครั้งแล้ว วันก่อนไปดูไลฟ์สดย้อนหลังป้าจ๋าหนูก็ฟังป้าจ๋าก็บอกว่าไม่เห็นแชทไม่เห็นแชทแล้วก็เมื่อคือเมื่อวานนี้หนูก็ป้าจ๋าไลฟ์ประมาณสองกี่ทุ่มแล้วนั่นแหละหนูก็ไปดูอยู่กับป้าจ๋าตั้งแต่ป้าจ๋าขึ้นไลฟ์นั่นแหละจนจบไลฟ์หนูก็ฟังป้าจ๋าพูดอยู่ แกะขนมกินกินขนมโมจินั่นแหละหนูก็ดูช่องอื่นไปด้วยแล้วก็ฟังป้าจ๋าพูดด้วย แต่ป้าจ๋าก็ไม่เห็นแชทเนาะไม่รู้จะบอกยังไงก็เลยมาไลฟ์พูดนะคะ ทุกคนเนาะขอบคุณนะคะป้าก็เคยประสบพบเจอเรื่องที่ว่าไม่เห็นแชทเหมือนกันก็เลยอยากให้ป้าจ๋าอ่ะได้เข้าใจว่าป้าจ๋าคงเข้าใจแล้วเนาะที่ป้าพูดเนาะลองไลฟ์ดูแล้วก็กดดูนะคะ หนูไม่ค่อยเห็นข้อความที่ทุกคนพิมพ์มานะคะ ทุกคนเนาะหนูไม่เห็นข้อความเลย ไม่ใช่ว่าไม่เห็นข้อความเห็นแต่ว่าตัวหนังสือมันเล็กโอ้ยาวันยาวันสวัสดีค่ะยาวันน้องอาตะกุยอยากให้ไปที่จันทบุรียาวันจังหนูดูคลิปยาวันที่ว่าไปอ่าดูดน้ำที่อ่าเขมรมาใช้ที่ในสวนแล้วสงสารยาวันจัง มาเอาฝนภาคใต้ไปด้วยนะคะยาวันขอให้ฝนทางภาคใต้ก็ไปตกที่จันทบุรีบ้านยาวันด้วยนะโอ้หนูสงสารชาวสวนมากเลยแถวจันทบุรี ดูข่าวนะคะ ดูข่าวว่าฝนไม่ตก แล้วก็ทุเรียนแตกอะไรแตกเนาะน่าเสียดายชาวสวนน่าสงสารเหมือนกันนะคะหนูมาไล่แป๊บนึงนะคะ ทุกคนตอนนี้ได้เก้านาทีแล้วอีกสักสองสามนาทีหนูก็ลงแล้วนะคะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเนาะค่ะป้าจ๋าน่าจะเข้าใจแล้วย่าวานป้าจ๋าบอกพี่เห็นคอมเมนต์น้องปาอยู่ค่ะเอามาจับด้วยนะเอาเอามาจับด้วยนะย่าวานพี่หน่อยบอกย่าวานพี่หน่อยสวัสดีค่ะอ่ะพอหนูเอาพอหนูเอาปากเข้าไปที่ลำโพงอ่ะทุกคนแล้วมันไม่เห็นตัวหนังสือไง <laughs> เดี๋ยวอ่านแชทก่อนนะทุกคน เดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้ว ขอบคุณนะคะพี่เอ็มพี่เอ็มสีนวลแมวจร พี่เอ็มสีนวลแมวจรนะคะ ขอบคุณพี่เอ็มมากๆค่ะ ขอบคุณอ่าป้าจ๋าป้าจ๋าพาสุขนะคะ ขอบคุณพี่หน่อยชีวิตติดดินอินเยอรมัน แล้วก็ขอบคุณอ่าย่าวันวันน้องหมาพาตะกุยนะคะ นั่นแหละหนูก็เลยมาบอกป้าจ๋าเดี๋ยวป้าจ๋าจะไม่รู้ว่าเออมีใครมาทักบ้างอะไรบ้างหนูก็เป็นห่วงไงป้าจ๋าหนูก็เป็นห่วงป้าจ๋าแหละแต่ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ <laughs> ก็เลยเออไลฟ์เนี้ยก็กะว่าจะไลฟ์ให้ป้าจ๋านี่หรอก
แล่น้ำดักน้อง ไล่ไม่ทันเลย
อืมอุ้ยทุกคนน้ำท่วมแล้วทุกคน
หน้ากาย
อืมหน้าค่ายไอ้นี่หน้า
ก็มีเอา
หน้าค่ายกองบินห้าหกนะคะ กองบิน กองบินห้าสิบหกจังหวัดสงขลานะคะ น้ำท่วมขึ้นถึงตรงนี้แล้วค่ะ ทุกคนมันระบายไม่ทัน มันระบายไม่ทันค่ะทุกคนเนี่ยหน้ากองบินนะคะ นี่คือกองบินกองบินห้าสิบหกจังหวัดสงขลานะคะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ กองบินกองทัพอากาศนะคะ ทุกคน โอ้โหน้ำท่วมขึ้นมาสูงมากค่ะ และตรงนี้ก็ถัดจากกองบินไปก็จะเป็นสนามบินนะคะ ถัดจากกองบินไปก็จะเป็นสนามบินจังหวัดสงขลานะคะ สนามบินจังหวัดสงขลาค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำเอ่อขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ แบบแบบ ระบายไม่ทันน่ะ คือตกหนักมากค่ะสองวันนี้ตกหนักขอบอกไว้ก่อนนะถนนเส้นนี้ถ้าเวลาเวลาฝนตกหนักติดต่อกันนี่คือระบายไม่ทันเลยรถวิ่งไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน จังหวะตรงเนี้ย อืมรถวิ่งไม่ได้เลย เวลาน้ำระบายไม่ทันอ่ะ
อันนี้ไม่ตกตีก่อน
อืม เนี่ยค่ะรถก็เริ่มติดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วดีกว่านะคะสิบเอ็ดนาทีแล้วขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ พี่เอ็มพี่เอ็มบ๊ายบายอ๋อพี่เศรษฐีหมื่นล้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เศรษฐีนะคะ ยำยำยำพี่พี่เอ็ม ปา พี่ปา บ้านเอ็มฝนตกตกแล้วจ้าอ๋อดีใจกับพี่เอ็มด้วยฝนตกแล้วน้ำท่วมทางนี้ร้อนตับแตกมันเพิ่งจะมาตกได้สามกี่วันนี่แหละพี่พี่เอ็มที่นี่ก็เพิ่งจะตกเหมือนกันยังได้น้ำไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่หรอกแต่ก็คือ เวลามันมาคือมันมาหนักเลยไง แล้วก็ พี่เศรษฐีหมื่นล้านสวัสดีนะคะพี่เดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะขอบคุณอ่ะคนแรกของเราเลยก็คือพี่เอ็มซีนวลแมวจรป้าจ๋าพาสุขพี่หน่อยชีวิตติดดินย่าวันวันน้องหมาพาตะกุยแล้วก็พี่เศรษฐีหมื่นล้านนะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย
อันนี้มันตกหัวเลยนะเลย
สวัสดีพี่เศรษฐีพี่เอ็มสวัสดีพี่เศรษฐีนะคะสวัสดีคุณเอ็มพี่เศรษฐีบอกสวัสดีคุณเอ็มเมื่อเช้านี้ก็ไปดูอ่ะผู้ชายพายเรือแล้วนะคะอ่าคุณเศรษฐีหมื่นล้านไปดูผู้ชายพายเรือแล้วก็ไปดูไอ้อะไรละ ไปดูเขาเก็บดอกแคฝรั่งเนาะดอกแคฝรั่งแล้วก็ชมทุ่งนาเขียวๆแล้วนะคะพี่เศรษฐีเดี๋ยวหนูไปหานะคะขอบคุณนะคะพี่เอ็มบ๊ายบายป้าจ๋าป้าจ๋าน่าจะเข้าใจแล้วเนาะป้าจ๋าที่ป้าพูดเนาะป้าจ๋าขึ้นไลฟ์เลยนะเดี๋ยวป้าจ๋าถ้าถ้าป้าจ๋าว่างป้าจ๋าขึ้นไลฟ์เลยนะเดี๋ยวป้าจะเข้าไป เดี๋ยวป้าจะเข้าไปเพราะว่าโทรศัพท์ป้าว่างแล้วเดี๋ยวป้าจะเข้าไป ไปดูว่าป้าจ๋าเห็นแชทไหม <laughs> เป็นห่วงป้าจ๋าเหมือนกันแหละเพราะว่าบางครั้งอ่ะถ้าเราไลฟ์แล้วถ้าไม่เห็นแชทน่ะเพื่อนบางครั้งเพื่อนเขาก็ไม่อยู่กับเรานะบางครั้งเขาก็ไม่อยู่อ่ะเขาก็ไม่ได้ ใช่ไหมพอพออยู่พออยู่ไปแล้วเขาก็ไม่เห็นแชทเราบางครั้งเขาก็ทำให้คนเขาก็ไม่หมายถึงว่าถ้าเขาไม่เห็นหมายถึงคนอื่นๆที่เข้ามาเนาะการที่เห็นแชทแล้วได้อ่านได้พูดได้คุยมันก็จะทำให้เขาอยากอยู่กับเราด้วยเลยก็จะทำให้ป้าจ๋าได้เห็นแชทด้วยโอเคแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย